ทำไมคริสตจักรต้องเรียนรู้เตรียมชีวิตสำหรับยุคสุดท้ายโดยเฉพาะชนรุ่นสุดท้ายที่ท่านอยู่เมื่อพระเยซูคริสต์กำลังจะเสด็จกลับมาเพราะสิ่งสำคัญคืออะไรครับ มันจะมีวิญญาณที่ล่อลวง คำสอนของพวกผีมารซาตานเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่ได้บอกว่าสอนศาสนาอื่นนะแต่มันสิ่งที่กำลังสอนในคาบของคริสตจักรคริสเตียน สิ่งเหล่านี้ล่ะกำลังล่อลวงคนทั้งหลายทำให้คริสเตียนจำนวนมากละทิ้งความเชื่อ อย่าลืมนะครับว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าในยุคสุดท้ายจำนวนมากก็จะเชื่อในขณะเดียวกันผู้ที่บอกว่าเป็นคริสเตียนมาก่อนจำนวนมากก็จะละทิ้งความเชื่ออันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสุดท้ายด้วย มโนธรรมตายด้านนะครับ มัน ภายนอกมันดูดีแต่จิตใจข้างในของเขานั้นชั่วร้าย มโนธรรมหมายถึงสิ่งที่พระเจ้าสร้างให้รู้จัก ชอบชั่วดี ถูกผิด ถ้ามันตายแล้วหมายความมันรู้ไหมว่าอะไรที่มันทำถูกผิดไม่รู้นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดมากขึ้น ข้อคัมภีร์ข้อที่2นะครับ2ทิโมธีบทที่3ข้อ1ถึง9อาจารย์เปาโลบอกว่าจงเข้าใจข้อนี้คือวาระสุดท้ายเห็นไหมครับเปาโลบอกวาระสุดท้ายก็คือชนรุ่นสุดท้ายนะครับ จะเป็นเวลาที่ น่าสดใสไหม น่ายินดีไหมครับไม่ใช่นะครับอาจารย์เปาโลบอกเป็นเวลาที่น่ากลัวที่สุดนะครับเพราะผู้คนจะเห็นแก่ตัว คำว่าผู้คนเปาโลกำลังพูดในเวลานี้ไม่ได้พูดถึงคนไม่เชื่อนะครับกำลังพูดถึงคริสเตียนนั่นแหละคริสเตียนจำนวนมากก็จะเห็นแก่ตัว รักเงินทองโอ้อวดยิ่งยิงยโสชอบดูหมิ่นไม่เชื่อฟังพ่อแม่อกตัญญูชั่วร้ายไร้มนุษยธรรมไม่ให้อภัยกันใส่ร้ายกันไม่ยับยั้งชั่งใจดูร้ายเกียรติความดีทรยศมุทะลุโอหังรักความสนุกมากกว่ารักพระเจ้าเห็นภาพยังครับ เขาเป็นผู้เชื่อเป็นคริสเตียนอยู่ในคริสตจักรแต่เขารักความสนุกมากกว่ารักพระเจ้า นี่คือสภาพจิตใจของ ผู้เชื่อในโลกยุคสุดท้ายนะครับ5นะครับข้อ5ว่ายังไงครับเขายึดถือทางพระเจ้าแต่เปลือกนอก เขามาโบสถ์มาคริสตจักรประกาศตัวเป็นคริสเตียนแต่อะไรครับ จิตใจข้างในเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าจริง เขามาแต่เปลือกนอกมาแสวงหาพิธีกรรมมาแสวงหาเอาแต่พระพรมาแสวงหาเพื่อนมาแสวงหาทำธุรกิจมาแสวงหาชื่อเสียงเกียรติยศนี่คือเปลือกนอกเขาไม่ได้ไปถึงความจริงของพระเจ้า ผมอาจจะพูดแรงนะครับ ถ้าท่านฟังและท่านเป็นคนที่นี่ท่านต้องกลับใจท่านยังมีเวลาที่กลับตัวกลับใจและเปลี่ยนชีวิตของท่าน ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับพระคัมภีร์พูดจริง ถ้าท่านยังขืนอย่างนั้นในที่สุดท่านจะปฏิเสธพระเจ้า การปฏิเสธพระเจ้าทิ้งความเชื่อหมายความว่าท่านจะตกในบึงไฟนรกชั่วนิรันดร์ มันไม่ใช่ของเล่นโอเคไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องท่านขาดทุนมันไม่ใช่เรื่องท่านย้ายคริสตจักรแต่มันคือชีวิตนิรันดร์ของท่าน ท่านจะเอาจริงเอาจังหรือไม่แล้วแต่ท่านที่ผมบอกความรอดของท่านเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับความรอดชีวิตนิรันดร์ของผมเป็นเรื่องส่วนตัวของผม ของพี่น้องก็เป็นเรื่องของท่านส่วนตัว เราทำดีที่สุดในการสอนในการอภิบาลเตรียมชีวิตท่านเพื่อท่านจะรับชีวิตนิรันดร์เพื่อท่านจะไม่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์เมื่อความกดดันเหล่านั้นเกิดขึ้นท่านจะไม่รู้สึกผิดหวังในพระเจ้าแต่ท่านจะรักพระเจ้าและท่านจะยอมพลีชีพเพื่อรักษาความเชื่อของท่านเพื่อพระองค์และท่านจะได้รับชีวิตนิรันดร์ท่านจะได้รับบำเหน็จที่ยิ่งใหญ่ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมเตรียมท่าน นั้นท่านจะเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องของท่านโอเคไหมครับ ในนี้บอกนะครับว่าคนเหล่านั้นก็คือ ยึดถือพระเจ้าแต่เปลือกนอก เวลานี้ถ้าเรามาหาพระเจ้าแต่เปลือกท่านเข้าไปถึงแก่นได้แล้วนะครับ เอาเปลือกทิ้งไป ฉันอยากจะรู้จักพระเจ้าที่แท้จริง ฉันไม่สนใจข้างนอกแต่ฉันต้องการพบพระเจ้าที่แท้จริงที่ทรงพระชนอยู่ เพราะท่านไม่มีเวลากินแต่เปลือกนะครับ ยังจะนั่งกินเปลือกอยู่ก็ท่านก็ไปกินต่อนะครับในวาระสุดท้ายนะครับ